กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้พบกับผมแบกลิสดีนเคยนะกับเกม Soul Land New World นั่นเองครับที่จะมีการเปิดให้บริการในวันที่ 24 นี้แต่นะครับผมซึ่งจริงๆผมอัดคลิปนี้เสร็จแล้วนะก็คือแนะนำผู้เล่นใช่ไหมล่ะพอไปอ่านดูข้อความแล้วโอ้โหนะครับผมไม่ได้เปิดวันที่ 24 นี้เราไปดูกันเลยดีกว่าครับโดยทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าเพื่อมอบประสบการณ์ Soul Land ที่ดีที่สุดนะครับผมเขาก็จะมีการพัฒนาฟีเจอร์อะไรของเขานี่แหละโดยเฉพาะอะไรนะSoul Master นะครับผมไอตัวนี้ก็คือทัวร์นาเมนต์ก็คืออยากจะจัดทัวร์นาเมนต์ว่างั้นนะครับผม <laughs> และทีนี้นะครับผมปัญหาของเราก็คือตัวเกมเนี่ยอาจเลื่อนนะครับผมจนไปถึง 14 พฤศจิกายนนี้นะครับผมเหลืออีกประมาณกี่วันนะ เกือบ 20 วันเลยใช่ปะโอ้โหและทีนี้เรามาดูของชดเชยกันดีกว่าครับผมเขาจะให้อะไรก็คือบัตรเรียกนะครับผมวิญญาณบัตรเรียกการ์ดนั่นแหละจำนวน 300 นะคิดว่าน่าจะเป็นบัตรเรียกไอ้ตู้ถาวรมากกว่าก็ถามว่าดีไหมดีนะครับผมแจก300เลยมันทำให้พลังตัวละครของเราเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นสายฟรีก็จะแบบว่าแจมแมวแจวเรือนะครับผมทำ status ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะว่าโอ้โหกดมันมือเลย300ใบ <laughs> ก็ถือว่าดีนะครับผมไหนจะเก็บจากในเกมอีกโอ้ยรวมๆสุ่มแม่งสุ่มยับมากแต่เขาบอกไว้ก่อนนะว่าไม่ใช่สุ่มตัวละครคู่หูแต่จะเป็นการสุ่มการ์ดเดี๋ยวผมเปิดให้ดูสุ่มการ์ดตัวนี้นะครับผมเท่าที่ผมอ่านดูนะตัวนี้แหละแต่ผมไม่แน่ใจนะครับผมว่ามันจะเป็นสีทองหรือเปล่าแต่คาดว่าน่าจะไม่ใช่สีทองนะครับผมน่าจะเป็นสีฟ้าแหละเกมคงไม่แจกสีทองหรอก <laughs> ดังนั้นก็เข้าสู่เนื้อหาหลักกันต่อเลยดีกว่านะครับผมมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารก็คือเลื่อนไปวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับผมพร้อมกับการชดเชย 300 ใบตั๋วกาชานะครับผมสุ่มการ์ดแล้วก็จะมีการแจกหมวกอีกหนึ่งอย่างไม่รู้ว่าคือหมวกอะไรนะแล้วก็ขอย้ำอีกรอบหนึ่งว่าตัวเกมเนี่ยเป็นเสียงพากย์ไทยทั้งหมดเลยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบโคตรที่จะดีนะนานๆทีจะมีเกมแบบนี้นะครับผมที่มีการปรับเปลี่ยนเป็นเสียงพากย์ไทยทั้งหมดดังนั้นก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆก็แล้วกันเนาะเขาไม่ได้จ้างด้วยโดยในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาแนะนำผู้เล่นใหม่แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับเกมนี้ว่าเฮ้ยมันเป็นเกมแนวไหนเล่นยังไงเดี๋ยวผมจะมาพูดกันในคลิปนี้เลยและก็อีกอย่างเนี่ยบางคนอาจจะอยากเล่นเกมมือถือบน PC ของคุณผมมีโปรแกรมจำลอง Android มาแนะนำนะนั่นคือ LD Player 9 เลยครับซึ่งจะทำให้ทุกคนเนี่ยเล่นเกมมือถือบน PC ของคุณได้อย่างลื่นไหลไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรเนี่ยก็สามารถเล่นได้ทั้งหมดเลยซึ่งลิงก์โหลดเนี่ยก็อยู่ใต้คลิปแล้วอย่าลืมไปโหลดกันนะโหลดใต้คลิปเท่านั้นนะครับผมเพื่อเป็นการสนับสนุนผมด้วยเอาล่ะทีนี้นะครับผมเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะกับทางด้านของเจ้าตัวเกม Soul Land New World กับคำถามแรกนะครับผมที่จะมีการถามเข้ามาก็คือวิญญาณยุทธเนี่ยเราใช้อะไรได้บ้างนะครับผมมาพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยเนาะและทีนี้นะครับผมเราต้องซีเรียสไหมกับการเลือกวิญญาณยุทธเพราะว่ามันเป็นการล็อกอะต่อให้เราสุ่มตัวละครมาเราก็ไม่ได้ใช้วิญญาณยุทธนั้นๆนะครับผมเหมือนกับเกมอื่นเดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้ซึ่งเมื่อเราเข้าสู่เลเวล51ใช่ไหมเราก็จะสามารถปรับเปลี่ยนวิญญาณยุทธได้ตามอิสระเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าเป็นการปรับเปลี่ยนแบบไหนเปลี่ยนวิญญาณยุทธครับนะครับผมปัจจุบันเนี่ยผมเลือกเป็นจู่ชิงเอาไว้เริ่มต้นเนาะแล้วก็จะมีวิญญาณยุทธกระต่ายอรชรที่ผมเนี่ยเพิ่งเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าผมจะไปเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งครับรอแป๊บนึง ปึ๊บก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้มันก็จะเข้าไปสู่มิติมายาและเราเนี่ยก็สามารถสลับปรับเปลี่ยนนะครับผมวิญญาณยุทธได้ตามที่ต้องการเลยใครอยากจะเปลี่ยนเป็นวิญญาณยุทธอะไรก็ยังมีเหมือนเดิมนะไม่ว่าจะเป็นนางซานเซียวอูไตมูไปจูชิงนะครับผมแล้วก็จะเป็นวิญญาณยุทธนี่หลงหลงหมาของจินด้วยแล้วก็ตัวนี้จะถูกล็อกเอาไว้นะครับผมเป็นวิญญาณยุทธปูกระบีถามว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับผมจะต้องเติมไหมไม่จำเป็นครับให้ทุกคนเนี่ยมาที่กิจกรรมตรงนี้เลยแล้วก็มาทำ quest ตรงนี้ตอนที่2ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นเอาไอ้การ์ดของถังห้าวเนาะแล้วก็ตอนที่2เนี่ยก็จะเป็นวิญญาณยุทธกระบี่เฉินซินทำให้เสร็จประมาณ8ภารกิจก็จะได้รับแล้วแล้วก็ควรระวังตรงนี้นะถนัดค่าละวิญญาณถึง 25% นะครับผมสามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ผมทำบอกรายละเอียดไปหมดแล้วอ่ะจะเป็นประมาณนี้นะครับผมคุณก็จะสามารถเล่นวิญญาณยุทธได้ตามนี้แหละถามว่ามันมีเพิ่มในอนาคตไหมก็รู้สึกว่าน่าจะมีถังห้าวเพิ่มขึ้นมาอีกก็จะเป็นคอนห้าวเทียนแล้วทีนี้โอ้มันมีน้อยเกินไปหรือเปล่าด้วยความที่ว่ามันเป็นเกม MMO อ่ะมันจะเป็นการจำลองให้ตัวละครของเราเนี่ยหลุดเข้าไปอยู่ในเกมนะครับผมในโลกอนิเมะแล้วก็ทีนี้เรามาดูกันตรงนี้นะครับผมและตัวละครอื่นๆที่เราสุ่มมาล่ะมันจะเป็นสหายคู่หูครับคอยเดินติดตามเราคอยช่วยเราในการโจมตีซึ่งวงแหวนตรงนี้เราไม่จำเป็นจะต้องหาให้เขานะส่วนอื่นๆสามารถหาเลเวลนะครับผมหาของสะสมให้เขาได้แล้วก็ชี้นำอาวุธวิญญาณก็ใส่ให้เขาได้ไปหามาเนาะแต่สิ่งที่ไม่จำเป็นจะต้องหาเลยก็คือเรื่องวงแหวนถามว่าทำไมนะครับผมเขาได้มีการอิงตามอนิเมะให้แล้วอย่างเช่นเนียงหลงนะครับผมวงแหวนก็จะเป็นประมาณนี้วงแหวนไม่โผล่ละ นี่นะครับผมโผล่แล้วเห็นไหมวงแหวนของเนียงหลงก็จะอิงตามอนิเมะเลยซึ่งทุกคนอาจจะดูยากเนาะเพราะว่าวงแหวนมันก็ของใครก็เหมือนกันหมดแหละยกเว้นทางด้านของถังซานเดี๋ยวเรามาดูที่ถังซานครับแล้ววงแหวนหายไปไหนวงแหวนเห็นไหมก็จะเป็นแบบสีดำตั้งแต่วงที่4ใช่ไหมเฮ้ยวงที่3ดิ3หรือ4วะไม่แน่ใจวงที่4สิ <laughs> ส่วนใหญ่วงแหวนที่5เนี่ยมันควรเป็นหมื่นปีเนาะแล้วก็จะมีถังซานค้อนอันนี้เซิร์ฟเวอร์ test ตัวนี้ผมไม่มีนะโดยถังซานค้อนเนี่ยก็จะอิงตามอนิเมะเลยก็คือวงแรกเป็นสีแดงอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากได้วงแหวนสวยๆควรที่จะอิงตามอนิเมะเลยใครแบบวงแหวนสวยคุณก็สุ่มเอาตัวละครนั้นนั่นแหละโดยพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นคู่หูติดตามเรานะไม่ได้แบบเอาวิญญาณยุทธเขามาเล่นแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นแนวนั้นเนี่ยมันก็มี Open World ที่กำลังจะเปิดในอนาคตก็คือตัว Turn Based 3D ที่เขาทำมาแบบ Open World แล้ว ตัวนั้นแหละนะครับผมรอไปเล่นแต่ตัวนี้นะครับผมจะเป็นการจำลองทักษะของตัวละครต่างๆให้เราเนี่ยหลุดเข้าไปในอนิเมะแล้วก็อีกอย่างอย่างที่ผมบอกไปว่ามันมีเสียงพากย์ไทยเนาะดังนั้นคุณจะเห็นเนื้อเรื่องว่าเฮ้ยตัวละครเราเนี่ยมีความเป็นมายังไงแล้วถ้าแบบเราไปอยู่ในโลกของถังซานเนี่ยมันจะเกิดเนื้อเรื่องอะไรปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มเติมอะไรขึ้นมาหรือเปล่าเราก็สามารถนั่งดูได้เพราะมันเป็นเสียงพากย์ไทยหวังว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจกันแล้วกันเนาะแล้วก็ต่อไปครับวงแหวนเนี่ยเปลี่ยนได้หรือเปล่า ด้วยความที่ว่าเป็นเกมต้นหลวตาลู่ทุกคนก็จะซีเรียสกับเรื่องวงแหวนใช่ไหมล่ะวงแหวนนะครับผมมันจะมีอายุถูกจำกัดไว้อยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะตรงนี้ครับผมป่าล่าวิญญาณเรามาดูป่าล่าวงแหวนกันเนาะโดยวงแหวนที่1วงแหวนที่2วงแหวนที่3เนี่ยเขากำหนดไว้แล้วอย่างเช่นวงแหวนที่1นะครับผมที่ถูกจำกัดก็คือเป็น423ปีนี่คือสูงสุดแล้วก็อิงตามอนิเมะเลยแล้วก็วงที่2นะครับผมสูงสุดถึงเพียงแค่764ปีเท่านั้นนะแล้วก็วงที่3ก็สูงสุดคุณก็ตีพยายามให้มันแบบมันดีที่สุดกันแล้วกันนะครับผมปีตันๆโดยวงแหวนแต่ละวงเนี่ยก็จะถูกจำกัดปีที่ไม่เหมือนกันเนาะยิ่งแบบว่าวงแหวนที่สูงขึ้นมากก็จะ รับปีขึ้นมากดูดิวงที่6นะครับผมยังอยู่เพียงแค่ 13,000 ปีเลย <laughs> จะเป็นประมาณนี้แล้วเราเนี่ยก็สามารถตั้งทีมล่าสัตว์ได้นะเลเวล68เนี่ยก็มีสูงสุดเพียงแค่ 10,000 ปีเท่านั้นเองจะเป็นประมาณนี้และทีนี้ก็จะเกิดคำถามขึ้นมาครับพี่ครับแล้วเราจะทำให้อายุวงแหวนเนี่ยมันสูงขึ้นยังไงก็ทดสอบเป็นเทพสิครับมาตรงนี้เลเวล51มั้งหรือ52นี่แหละก็จะมีการปลดล็อกแล้วเราก็สามารถไปหาได้โดยการหาเนี่ยเกมนี้นะครับผมมันเล่นเป็นทีมดังนั้นเราควรที่จะหาเพื่อนร่วมทีมมาแล้วเขาก็มีบอกไว้ด้วยนะถ้าเกิดว่าในทีมทั้ง5คนของเราเนี่ยมีวิญญาณยุทธที่แตกต่างกันจะมีการได้รับเอฟเฟกต์ร่วมแรงร่วมใจก็คือพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5% แล้วก็ HP เพิ่มขึ้นถึง 5% อีกด้วยนะก็สามารถไปลงกับเพื่อนเห็นไหมล่ะเราสามารถหาวงแหวนที่แบบอายุสูงได้นะครับผมโดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปลำบากลงคนเดียวเราแค่ให้สุลต่านมาแบกก็ได้นะครับผมง่ายๆชิวๆใช่ไหมล่ะก็สามารถลงได้เนาะโดยวงแหวนเทพประธานเนี่ยเขาจะมีบอกเลยว่าไอ้ตัวนี้นะครับผมวงแหวนที่2นะ ตรงนี้นะครับวงแหวนที่2ตรงนี้วงแหวนที่1นะครับผมสูงสุดอยู่ที่ 1,400 ปีและแต่การทดสอบนะครับผมสูงสุดมันอยู่ถึงเท่าไหร่เนี่ยอุ้ยเกือบแสนปีเลยนะนี่ประมาณนี้เดี๋ยวมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆในสูงสุดเนี่ยมันมีกี่ปีเอ่ยตรงนี้นะครับผมสีแดงเลยสีแดง 30,000 ปีบวกกับไอตัวเดิมเดี๋ยวทีนี้เรากลับไปที่วงแหวนกันดีกว่าปึ๊บเผื่อบางคนงงซึ่งวงแหวนเนี่ยเราก็จะจำกัดเหมือนเดิมนะ423 ปีเห็นไหมมันสูงสุดแล้วและมันก็จะบวกขึ้นไปอีกกับวงแหวนเทพประธานนะครับผมบวกอีก 1,400 ปีแล้วเราก็พยายามผ่านด่านไออายุเทพวงแหวนเทพประธานdrop มาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะอายุปีจะเคลื่อนนะครับผมแต่ว่าไออายุปีเริ่มต้นเนี่ยยังไงก็ถูกล็อกอยู่แล้วเนาะที่เหลือเนี่ยเราต้องพึ่งไอ เรื่องเทพประธานเลย <laughs> โอเคนะครับผมพูดกันมานานแล้วแล้วก็ต่อไปเนี่ยเรามาดูกันที่เรื่องตีบวกนะครับผมเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญมากในช่วงต้นเกมการตีบวกร่วมประสานนะครับผมคุณจะเห็นตรงนี้ได้เลยว่าทำยังไงให้ตัวเลขมันเคลื่อนเราแค่ตีบวกให้เลเวลเนี่ยมันเท่ากันแบบนี้ไม่เอานะครับผมเลเวล14ดันไปแค่ตัวเดียวอย่างเช่นคุณอาจจะแบบเฮ้ยอยากได้ crit rate เร็วๆนะครับผมดันตัวนี้ไปเลยเพราะว่ามันมีในเรื่องของการบวกเลเวล critical ด้วยใช่ปะก็กดรัวๆเลยนะครับผมไม่สนใจอะไรอย่าหาทำนะครับผมพยายามบวกเลเวลให้มันเฉลี่ยถ้าเกิดว่าเป็น9ก็เอา9ให้มันทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็เลเวลร่วมประสานตรงนี้มันก็จะขึ้นมาด้วยคุณก็จะได้ในเรื่องของพลังโจมตีได้นุ่นค่าป้องกันหลบหลีกอะไรอย่างเงี้ย แบบนี้มันจะดีกว่านะครับผมอย่าไปดันตัวใดตัวหนึ่งให้มันสูงที่สุดเนาะและมันก็จะไม่ได้เป็นแค่ค่าตรงนี้ใช่ไหมมันจะมีอยู่ที่กระดูกวิญญาณด้วยนะครับผมเลเวลร่วมประสานขอดูก่อน มีไหมเนี่ย จำไม่ได้ว่ามันมีเลเวลร่วมประสานอะไรบ้างนะครับผมเอาง่ายๆว่าเราควรที่จะตีบวกเป็นประมาณนี้กันแล้วกันเนาะแล้วก็ต่อไปครับผมเราไปดูกันที่ตู้การสุ่มกันดีกว่าโดยตู้กาชาเนี่ยจะมีตู้สหายเลยนะครับผมอันนี้ไม่ใช่ <laughs> กดกาชาที่ตรงนี้ถามว่าผมแนะนำอะไรเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไปอีกคลิปหนึ่งกันแล้วกันเนาะส่วนตัวของผมแล้วแนะนำว่าตู้ถาวรเนี่ยควรที่จะเป็นเบญจมาศแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายเติมเน้นแบบว่าสุ่มตู้กาชา limited อยู่แล้วก็จะมีตัวละครอีกตัวแนะนำนะครับผมก็คือนิ่งหลงนะนิ่งหลงเนี่ยเป็นตัวละครที่ยิ่งมีดาวเยอะยิ่งเก่งนะครับผมด้วยความที่ว่าเขาเนี่ยมีตรงนี้นะครับผมไหนวะมันสามารถ boost พลังโจมตีได้อะ <laughs> เป็นตัวละครเพียงแค่ไม่กี่ตัวสาย support นะที่ boost พลังโจมตีได้หรือถ้าเกิดว่าใครไม่มีนิ่งหลงสามารถเอาเป็นอาร์นิ่งก็ได้แต่ว่าด้วยความที่ว่าอาร์นิ่งเนี่ยเป็นตัวละครระดับ SR ซึ่งเขาจะคงไว้อยู่ที่ประมาณ 8% ในการ buff พลังโจมตีเพื่อนใช่ไหมล่ะแต่นิ่งหลงนะครับผมมันสามารถทะลุไปได้เรื่อยๆนะครับผมโดยการที่เราเนี่ยอัพดาวยิ่งมีดาวนิ่งหลงเยอะยิ่งเก่งนะครับผมดังนั้นก็แนะนำเป็นนิ่งหลงนะส่วนเบนจามาเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับสายฟรีอย่างมากเลยเพราะว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ damage แรงที่สุดในเกมแล้วนะครับผมลองจากตัวละคร limited นั่นแหละ <laughs> ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็เอาแบบนี้ก็ได้เนาะหรือถ้าเกิดว่าใครอยากได้ damage 2ตัวก็แนะนำเป็นจู่จริงนะตีเดี่ยวกับตีหมู่เอ๊ะตีเดี่ยวผมแนะนำเป็นทางด้านของไอตัวนี้มากกว่ากุยเมยนะครับผมอ่ะจะเป็นประมาณนี้2ตัวนี้เก่งมาได้ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ก็อิงตามอายุหรือเปล่าไม่แน่ใจตัวนี้ก็จะเก่งอยู่เหมือนกันนะตัวกูปอแต่ผมแนะนำ2ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่เอานิ่งหลงด้วยความที่ว่านิ่งหลงเนี่ยสามารถทำภารกิจได้ประมาณ7วันใช่ไหมล่ะ7วันเราก็ได้รับนิ่งหลงแล้วถ้าเป็นสายฟรีไม่เน้นในเรื่องของการอัพดาวแล้วก็ในระหว่างทางเนี่ยเราก็ใช้เป็นทางด้านของอาร์นิ่งไปก่อนได้จะเป็นประมาณนี้รอจนกว่านิ่งหลงเนี่ยจะมากันแล้วกันเนาะอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมแนะนำแล้วก็จะมีการ์ดตัวละครด้วยนะครับผมการ์ดอัญเชิญมาที่ตรงนี้ถามว่าเราควรที่จะเลือกเป็นอะไรอันนี้ผมบอกไปในคลิปที่แล้วแล้วสามารถไปดูรายละเอียดได้ซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยจะมีในส่วนของถนัดล่าวิญญาณดังนั้นเราก็จะเลือก2ตัวนี้แหละไว้แล้วก็สุ่มเรื่อยๆภาวนาให้มันออกแค่นั้นเองนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ต่อไปครับเราไปดูกันที่เรื่องอะไรเอ่ยเกมนี้เล่นคนเดียวนะครับผมหรือว่าเล่นกับเพื่อนหลายๆคำถามเนี่ยมักจะยิงคำถามนี้มาบ่อยมากเลยนะเกมนี้นะครับผม 70-80% เนี่ยก็คือเล่นกับเพื่อนหมดเลยคอนเทนต์คนเดียวเนี่ยมีน้อยมาก ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการลงกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนเล่นกับสำนักตีหมู่ตีเดียวนะครับผมทั้ง PVP PVE โอ้โหส่วนใหญ่เนี่ยเล่นกับเพื่อนครับผมปัญหาเนี่ยมันก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียอ่ะเอาเป็นข้อดีก่อนละกันข้อดีก็คือเราสามารถให้สุลต่านเนี่ยมาแบกเราได้เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคอนเทนต์ก็คือเมื่อจะลงอ่ะอย่างเช่นวงแหวนใช่ไหมเราอยากได้วงแหวนที่อายุสูงกว่านี้ไปหาสุลต่านให้เขามาแบกเราสินะครับผมจบง่ายๆถามว่าเขาจะแบกเราไหมก็ส่วนใหญ่น่าจะแบกนะเพราะว่ามันมีในเรื่องของแต้มมิตรภาพอยู่นะครับผมสามารถเอาไปแลกของได้ตรงนั้นเขาก็คงจะช่วยเหลืออยู่แหละมั้ง <laughs> หรือไม่ก็หาเพื่อนที่แบบว่ามีแบบพลังสูงๆนั่นแหละคือข้อดีนะครับผมส่วนข้อเสียล่ะข้อเสียก็คือถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเซิร์ฟมันร้างเนี่ยเราจะเอาใครมาช่วยตีล่ะ <laughs> เราก็คงจะเอาบอทใช่ไหมล่ะถามว่ามันเอาบอทได้ไหมเราก็แค่ตั้งตี้นะครับผมปึ๊บแบบนี้สร้างทีมขึ้นมาแล้วก็กดรับสมัครทหารรับจ้างนะครับผมโดยทหารรับจ้างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบอทซะทั้งหมดเลยนะครับผมไม่รู้ว่าเขาสุ่มเอาในเซิร์ฟหรือว่าเขามีการเตรียมบอทไว้ให้อยู่แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะโดยการตั้งทีมเนี่ยก็จะมีตั้งทีมกับผู้เล่นแล้วก็ตั้งทีมกับบอทก็ได้ดังนั้นเข้าใจตรงกันว่าเกมนี้เป็นเกมสังคมนะครับผมดังนั้นอย่าลืมเข้า Discord ผมด้วยนะ <laughs> แล้วก็ต่อไปนะครับผมพูดเรื่องอะไรดีก็คือ กิจกรรมนะครับผมหลายๆคนอาจจะมองข้ามในช่วงต้นเกมแต่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยทำควบคู่กับ quest หลักของเราไปด้วยเนาะมันจะเป็นกิจกรรมตรงนี้นะสเวนเทียนโดยวิชาตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ายังไม่ปลดทุกคนสามารถดูเงื่อนไขการเรียนได้นะว่าเราเนี่ยจะต้องไปทำอะไรบ้างอย่างเช่นผมขาดตรงนี้แต่ผมก็ยังไม่ทำกันแล้วกันเนาะ <laughs> เพราะว่ามันไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์จริงไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นก็ได้มาที่พลังภายในนะครับผมวิชาขั้นสูงมันก็จะมาปลดในส่วนของตรงนี้นั่นแหละโดยวิชาพวกนี้เนี่ยมันเป็นประโยชน์ยังไงบ้างอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยอัพถึงเลเวล2นะครับผมเงื่อนไขเราก็สามารถอ่านได้นะว่าต้องเลเวลเท่าไหร่นะครับผมวิชาเสียนเทียนเนี่ยจะต้องเท่าไหร่แล้วก็จะสามารถอัพเป็นเลเวล2แล้วก็จะกระโดดนะครับผมถึง2ขั้นได้ด้วยปกติจะกระโดดได้เพียงแค่จึงเดียวนะครับผม <laughs> แล้วก็ตรงนี้นะครับผมอันนี้สำคัญมากเลยเนตรวิสาสีม่วงถามว่าอะไรก็สามารถสแกนหากล่องได้ยิ่งเราเนี่ยอัพมาเป็นสายตรงนี้ใช่ไหมสแกนขั้นต่อไปเดี๋ยวก็คือ60เมตรไปเลยนะครับผมยิ่งแบบเลเวลสูงก็คือสแกนได้ไกลมากยิ่งขึ้นครับตรงนี้จำเป็นอย่างมากเลยนะตรงนี้นะครับผมไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่มั้งเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ใช้แต่ตรงนี้จะจำเป็นอย่างมากเลยเพราะว่ามันคือกรงเล็บเทวดาบินนั่นเองครับผมเวลากล่องเนี่ยมันอยู่ตรงสูงเห็นไหมเราสามารถปีนป่ายได้ของดีนะครับผมอย่าลืมมาเรียนกันด้วยนะปลดไปไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ก็พยายามปลดไปก็แล้วกัน <laughs> แล้วก็จะเป็นตรงนี้นะครับผมตรงนี้ทำอะไรเวลาเราเก็บกล่องใช่ไหมล่ะมันก็จะมีกล่องกิฟต์เราไม่สามารถเก็บได้ซึ่งเราต้องเรียนวิชาตัวนี้ก่อนเราสามารถเก็บได้นั่นเองครับผมอ่ะจะเป็นประมาณนี้เนาะโอเคแล้วก็อย่างสุดท้ายครับอันนี้จะไม่พูดก็ไม่ได้นะผมขออนุญาตพูดหน่อยก็คือเรื่องเพชรนะครับผมถามว่าเอาไปซื้ออะไรดีเนาะด้วยความที่ว่าเราจะสุ่มกาชาเราก็เก็บเอาไว้สุ่มกาชาสิแล้วก็อีกอย่างเนี่ย ทุกคนก็ควรที่จะน่าจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าการที่คุณเอาเพชรเนี่ยไปซื้อในเรื่องของตั๋วกาชาสีฟ้าถึงแม้ว่ามันจะเป็นการลดราคาก็ตามเถอะมันไม่ใช่แบบเรื่องที่น่าจะต้องไปสุ่มเลยไม่รู้ว่าจะมีใครซื้อไปสุ่มหรือเปล่านะ <laughs> อย่าหาทำนะครับผมควรที่จะเก็บเพชรแล้วก็รอสุ่มทางด้านของตู้ limited เนาะเพราะว่ามันจะมีการใช้กาชาทองนะอันนี้มันเป็นเรื่องพื้นฐาน basic อ่ะมันจะมีจริงๆไหมที่แบบคนเราจะเอาเพชรไอ้ตัวนี้นะครับผมไปซื้อกาชาถาวรเพื่อที่จะเอามาสุ่มตัวละคร อย่าหาทำนะครับผมเพราะว่าตู้กาชาถาวรอะในเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าแจกเยอะมากนะครับผมขอให้คุณเนี่ยขยันเล่นตั้งใจเล่นนะครับผมคุณจะเห็นได้เลยว่าในเกมเนี่ยโอ้โหมีแจกตรงสำรวจ map นะครับผมมีแจก ทางด้านของการขายนะครับผมรายสัปดาห์เราสามารถหาได้ฟรีอุ้ยเยอะแยะลงดันจง dungeon มีเยอะแยะนะครับผมอย่าหาทำกับการที่เอาเพชรเนี่ยไปซื้อทางด้านของตั๋วกาชาตู้ถาวรถ้าจะซื้อนะครับผมไปซื้อทางด้านของไอตั๋วกาชาที่มันเป็นตั๋วกาชาทองดีกว่ารอสุ่มตู้ limited เนาะ โอเคก็น่าจะมีเป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปและถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากรู้เรื่องอะไรอีกสามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้นะแล้วก็อย่าลืมเข้า Discord กันด้วย
ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way fuck you bitch กูไปสักทีไอ้สักกูว่าเวลาที่กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลง พวก